สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันนะครับ ช่วงแรกของคลิปนี้จะไปพูดถึงน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับกองกลางดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทย ที่ล่าสุดนี่น้องกันนะครับได้ถูกแบรนแดน ร็อดเจอร์แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับเรียกเข้าไปร่วมฝึกซ้อมปรีซีซั่นกับเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับคืออย่างที่ทราบว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยน้องกันธนวัฒน์ได้มาช่วยทีมชาติไทยลงแข่งขันในคัดบอลโลกโซนเอเชีย ปรากฏว่าก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ฝีเท้าของเขาทำให้แฟนบอลชาวไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบอย่างมาก ทั้งเรื่องของความขยันทุ่มเท การจ่ายบอลแล้วก็เรื่องของทักษะต่างๆนะครับพอจบทัวร์นาเมนต์คัดบอลโลกเนี่ยน้องกันก็ได้ไปพักผ่อนในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่ล่าสุดเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้ได้เรียกนักเตะกลับมาฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมลุยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นที่กำลังจะมาถึงนะครับก็ได้ทำการเรียกนักเตะชุดใหญ่ก็มีเจมี่วาร์ดี้ฮาวิบานวิลเฟรดเอ็นดีดีแล้วก็อิเฮียนาโชนะครับรวมไปถึงโชยุนชู คือมากันพร้อมเพียง แล้วก็หนึ่งในนั้นนะครับมีน้องกันธนวัฒน์ที่โรเจอร์เรียกมาปรีซีซั่นกับทีมชุดใหญ่ด้วย เรียกได้ว่าเป็นเรื่องดีของน้องกันธนวัฒน์อย่างมากนะครับที่ได้มาฝึกซ้อมปรีซีซั่นกับชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้เท่ากับว่าในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นหน้า น้องกันธนวัฒน์มีโอกาสที่จะได้อยู่ในทีมชุดใหญ่แบบเต็มที่นะครับอยู่ที่ว่าจะได้รับโอกาสลงเล่น หรือเป็นตัวสำรองอันนี้น่าติดตามจริงๆ แต่ที่แน่ๆนะครับการได้มาฝึกซ้อมปรีซีซั่นกับชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้น้องกันธนวัฒน์มีแต่ได้ประโยชน์ทั้งนั้นนะครับจะได้เรียนรู้เรื่องของทักษะเรียนรู้ระบบวิธีการเล่นของเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่แบบเต็มรูปแบบเลย เพราะปีที่แล้วเนี่ยน้องกันเพิ่งมาร่วมซ้อมกับเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ในช่วงปลายซีซั่นแต่ได้ร่วมซ้อมมีชื่อสำรองในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามนะครับผมมองว่าพอได้มาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นมีโอกาสที่จะได้เห็นน้องกันธนวัฒน์ลงอุ่นเครื่องกับเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ในช่วงปรีซีซั่นนะครับส่วนโอกาสที่จะลงสนามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็รอดูกันว่าเขาจะได้ลงหรือเปล่า หรือเลสเตอร์ซิตี้อาจจะปล่อยน้องกันธนวัฒน์ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทีมในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพก่อนหรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจแต่ที่แน่ๆนะครับมีแต่ได้ประโยชน์ทั้งนั้นที่น้องกันธนวัฒน์ได้ร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้แบบเต็มๆในช่วงปรีซีซั่น แล้วก็พอได้เห็นภาพน้องกันฝึกซ้อมเนี่ยร่วมกับพวกเจมี่วาร์ดี้ฮาวิบานเอ็นดีดีเนี่ยรู้สึกค่อนข้างภูมิใจแทนน้องเขานะแสดงเห็นว่าน้องกันธนวัฒน์อนาคตสดใสในเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพนะครับก็หวังว่าน้องเขาจะพัฒนาฝีเท้าตัวเองซึ่งน้องกันธนวัฒน์ได้ออกมาบอกนะครับว่าการได้ร่วม pre-season กับทีมชุดใหญ่เนี่ยเขาคาดหวังว่าเขาจะทำเต็มที่เรียนรู้กับรุ่นพี่เลสเตอร์ซิตี้ในทีมชุดใหญ่ทุกคนเพื่อพัฒนาฝีเท้าและประสบการณ์รวมถึงจะตั้งใจซ้อมภายใต้การคุมทีมของแบรนแดน โรเจอร์ก็ถือว่าเขาจะมุ่งมั่นเต็มที่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะก็หวังว่าจะได้เห็นน้องกันธนวัฒน์ได้รับโอกาสกับทีมชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ลงสนามในบอลถ้วยหรือบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบเต็มๆสักครั้งผมคาดหวังอย่างมากนะเพราะว่าน้องกันธนวัฒน์เขาเป็นนักเตะที่พัฒนาตัวเองดีแล้วก็มุ่งมั่นและโฟกัสในเรื่องของฟุตบอลเต็มที่นะครับและผมคิดว่าด้วยความพยายามของเขาเนี่ยจะทำให้เขาประสบความสำเร็จและที่แน่ๆนะครับยิ่งน้องกันธนวัฒน์พัฒนาฝีเท้าได้ดีขึ้นเท่าไหร่มันก็ส่งผลดีต่อวงการฟุตบอลไทยเพราะตอนนี้น้องกันธนวัฒน์เป็นนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมาเอาใจช่วยและส่งกำลังใจเชียร์ให้น้องกันธนวัฒน์กัน ปีนี้ขอให้เขาได้ลงเล่นกับเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่หรือถ้าเกิด ฝีเท้าของเขายังไม่สามารถลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ได้ปล่อยไปอยู่กับทีมอื่นไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็ให้น้องกันได้ลงสนามเต็มที่คือปีที่กำลังจะมาถึงเนี่ยน้องกันธนวัฒน์ต้องการโอกาสลงสนามแบบเต็มที่นะครับผมเชื่อว่าฝีเท้าของเขาจะพัฒนาก็รอดูกันว่าอนาคตของน้องกันธนวัฒน์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงแต่ที่แน่น่าจับตามองจริงๆครับจากนั้นขยับมาพูดถึงเรื่องของเมืองทองกันหน่อยตอนนี้เป็นทีมที่แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจอย่างมากนะครับเพราะข่าวของเมืองทองช่วงหลังเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มกลับมาคึกคักและจนถึงปลายเดือนกรกฎาคมก็ให้แฟนบอลเมืองทองจับตาดูให้ดีนะครับแต่ล่าสุดในเมืองทองก็ได้รับข่าวดีนะครับเมื่อลูคัสโฮชากับวิลเลนพ็อป2นักเตะบราซิลของทีมเนี่ยพ้นจากการกักตัว 14 วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้เดินทางมาฝึกซ้อมกับเมืองทอง เต็มที่แล้วนะครับในช่วงแรกของวิลเลนพ็อปกับลูคัสโฮชาเนี่ยจะยังไม่ได้ไปฝึกซ้อมเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆวิลเลนพ็อปกับโฮชาเนี่ยตอนนี้นะครับหลังจากที่เขากลับไปพักผ่อนเนี่ย ช่วงแรกของการฝึกซ้อมเนี่ยมาริโอสั่งให้พ็อปกับโฮชาวิ่งเช้าวิ่งเย็นเพื่อเรียกความฟิตให้ทันกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆที่เขาวิ่งอย่างหนักมาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเพื่อให้ความฟิตกลับมาอยู่ในระดับที่คงที่เพื่อให้พร้อมกับการลงเล่นฟุตบอลไทยลีกนะครับซึ่งตัวทั้งพ็อปและโฮชาก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ทำการ train ส่วนตัวอยู่บ่อยครั้งมากๆแล้วพอกลับมาเมืองทองในครั้งนี้เนี่ยก็เรียกความฟิตเพิ่มอีกสักระยะก็จะกลับไปซ้อมกับทีมได้แบบเต็มรูปแบบนะก็เป็นข่าวดีของเมืองทองจริงๆนะครับโฮชาเนี่ยเขาได้บอกว่าเขาคิดถึงเมืองไทยคิดถึงฟุตบอลไทยและคิดถึงเมืองทองอย่างมาก ตอนนี้เขาอยากฝึกซ้อมให้ได้เต็มที่ความฟิตในตอนนี้เนี่ยก็พยายามเร่งปรับขึ้นเรื่อยๆและหวังว่าเขาจะช่วยเมืองทองให้ได้มากที่สุดในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนะครับขณะที่วิลเลนพ็อปเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงที่พักไปเนี่ยก็ดูแลรักษาสภาพร่างกายของตนเองอย่างเต็มที่ในช่วงที่เข้ารับการกักตัวเนี่ยก็มีการ train ส่วนตัวอยู่ตลอดแล้วก็หวังว่าประเทศไทยจะพ้นในเรื่องของโควิดแฟนบอลไทยเข้าสนามได้เพราะเขาคิดถึงบรรยากาศฟุตบอลไทยอย่างมากแล้วก็จะช่วยเมืองทอง มีผลงานที่ดีให้ได้ในฤดูกาลนี้นะครับอันนี้เป็นวิลเลนพ็อปกับโฮชาก็เป็น2นักเตะต่างชาติที่แฟนบอลเมืองทองค่อนข้างรักอย่างมากนะครับในตอนนี้ทุ่มเทขยันอย่างมากทั้งพ็อปแล้วก็โฮชาแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจของทัพกิเลนผยองนะครับเป็นเรื่องของล่ามซาดอร์มีซาเยฟก็คืออเล็กซานโดนะครับเขาเป็นชาวรัสเซียอย่างที่ทราบว่าเขามารับงานแปลภาษาให้กับซาดอร์มีซาเยฟที่เมืองทองปีกว่าๆและพอเราได้เห็นภาพของอเล็กซานโดเนี่ยแฟนบอลก็บอกโอ้ยไม่ลองให้อเล็กซานโดเป็นนักเตะต่างชาติสักหน่อยเพราะว่าเรื่องของสภาพร่างกายฟิตมากและเขาเนี่ยฝึกซ้อมกับนักเตะทุกอย่างเลยทั้งวิ่งรวมถึงเล่นลิงชิงบอลนะครับแล้วก็เท่มากๆสำหรับอเล็กซานโดน่าสนใจนะครับล่าสุดอเล็กซานโดเนี่ยเขาเรียกได้ว่าแยกย้ายจากเมืองทองไปล่าความฝันในการเป็นนักเตะอาชีพเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยการไปอยู่กับสโมสรพัทลุง FC ทีมชื่อดังในศึกฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคใต้ คือผมต้องบอกก่อนหน้านี้ว่าอเล็กซานโดรคนนี้เนี่ยจริงๆนะครับอาชีพของเขาโดยตรงเขาไม่ใช่ล่ามนะครับ เขาเป็นนักเตะอาชีพที่รัสเซียนะแต่เขาเล่นอยู่ลีกล่าง ไม่สามารถขึ้นไปอยู่ลีกสูงสุดของรัสเซียได้เพราะเรื่องของฝีเท้าต่างๆเขาจึงออกมาท้าทายหาความฝันมาที่ประเทศไทยอยากจะมาเป็นนักเตะอาชีพนะครับก่อนหน้านี้อเล็กซานโดเนี่ยเขาได้ทำการไปคัดหรือทดสอบฝีเท้ากับทีมในไทยลีกแล้วก็ทีมในไทยลีก1ไทยลีก2เยอะแยะมากมายนะครับเคยไปทดสอบฝีเท้ากับเกรกคูด้วยแต่ปรากฏว่า ตอนนั้นฝีเท้าที่มาใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่ดีพอที่จะเล่นฟุตบอลไทยนะครับประกอบกับเมืองทองเนี่ยเขากำลังหาล่ามรัสเซียเพื่อที่จะมาแปลภาษาให้ซาดอร์มิซาเยฟก็ได้อเล็กซานโดเนี่ยเข้ามาและพอได้อเล็กซานโดเข้ามาเนี่ย เขาไม่ได้ทำหน้าที่ล่ามให้กับซาดอร์มิซาเยฟอย่างเดียวนะครับแต่เขายังทำตามความฝันของเขาอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพเขาก็เรียนรู้ทุกอย่างที่นักฟุตบอลอาชีพได้ทำกับเมืองทองทั้งเล่นลิงชิงบอลฝึกซ้อมต่างๆแล้วก็คอยแปลภาษาให้กับซาดอร์มีซาเยฟไปด้วยเรื่องของความฟิตอเล็กซานโดเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับฟิตพอๆกับนักเตะเลยพวกเขาทำทุกอย่างเหมือนนักเตะก่อนที่ล่าสุดเนี่ยเขาเนี่ยมาขอเมืองทองว่าอยากจะไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพและพัทลุงก็สนใจสุดท้าย เมืองทองก็ให้เขาไปทำตามความฝันด้วยการไปอยู่กับพัทลุงนะครับอเลสซานโดเนี่ยเขาเล่นตำแหน่งตัวรุกริมเส้นนะเพราะฉะนั้นติดตามได้ประสบการณ์ของเขาเคยเล่นลีกล่างของลีกรัสเซียมาแล้วก็น่าจะมีดีในระดับหนึ่งอยู่นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมากแล้วพอพัทลุงได้ไปเนี่ยก็ดูกันว่าอเล็กซานโดเขาจะยกระดับพัทลุงได้ดีขนาดไหนและเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่แฟนบอลเมืองทองจะไปติดตามแน่นอนสำหรับพัทลุงส่วนซาดอร์มิซาเยฟตอนนี้เดี๋ยวมีคนอื่นก็มาแปลให้เหมือนกันนะครับก็รอดูอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของเมืองทองที่มาฝากกันและผมย้ำอีกครั้งว่าให้จับตาดูช่วงปลายเดือนกรกฎาคมจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของสปอนเซอร์และนักเตะใหม่ก่อนที่ฟุตบอลไทยลีกจะเปิดนะครับผมพูดได้ประมาณนี้และกันให้แฟนบอลเมืองทองรอติดตามครับผมจากนั้นนะครับขยับไปดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันหน่อยกำลังจะไปลุยศึกฟุตซอลโลกที่ประเทศลิทัวเนียนะแต่ก่อนหน้านี้เจอปัญหาใหญ่นะครับหลังจากที่ปูปิสเฮดโค้ชฟุตซอลทีมชาติไทยชาวสเปนเนี่ยได้ทำการแยกทางแล้วก็ไปคุมทีมในลีกยุโรปนะครับทำให้ตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตซอลทีมชาติไทยว่างลงล่าสุดเนี่ยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับได้ทำการแต่งตั้งเฮดโค้ชฟุตซอลทีมชาติไทยคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเป็นโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามนะครับก็จะมาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตซอลทีมชาติไทยลุยฟุตซอลโลกนะก็แน่นอนโค้ชหมีมีประสบการณ์เยอะที่สุดแล้วในตอนนี้และอีกอย่างเขาก็คุ้นเคยกับนักเตะฟุตซอลชุดนี้หลายๆคนก็ปั้นด้วยกันมานะครับและประสบการณ์ก็เคยคุม PTT Blue Wave มาหมดแล้วนะครับก็ไม่น่าห่วงโดยโค้ชหมีเนี่ยจะรับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนแล้วก็จะมีผู้ช่วยหลายคนเลยนะครับทั้งคาร์ลอสเซซ่านูเนสกาโกอันนี้เป็นที่ปรึกษาด้านเทคนิคแล้วก็ด้านการวิเคราะห์แทคติกต่างๆก็จะมาช่วยโค้ชหมีด้วยรวมถึง อุดมทวีสุขนะครับเป็นเฮดโค้ชฟุตซอลการท่าเรือก็จะมาเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนแล้วก็มีทศพรเปลี่ยนอำลุงเอเดียนพิเนดาอันนี้จะมาเป็นผู้ฝึกสอนด้านสมรรถภาพร่างกายรวมถึงเซอร์โนบิลอันนี้เป็นนักกายภาพบำบัดนะครับโดยเขาก็เชื่อมั่นว่าโค้ชหมีเนี่ยจะพาฟุตซอลไทยไปประสบความสำเร็จในฟุตซอลโลกด้วยการที่จะสู้กับทีมชาติระดับโลกได้เป็นอย่างดีนะก็ถือว่าน่าสนใจเพราะโค้ชหมีก็มีประสบการณ์ในการทำทีมฟุตซอลมาอย่างมากมายนะครับทั้งเป็นแชมป์สโมสรเอเชียแล้วก็การคว้าแชมป์ลีกอินโดนีเซียรู้จักในส่วนของนักฟุตซอลไทยระบบการเล่นก็เป็นอย่างดีแล้วก็อีกอย่างนะครับโค้ชหมีเป็นโค้ชที่มี passion ในการคุมทีมสูงมากๆถ้าใครได้ดู PTT Blue Wave ชลบุรีเล่นเนี่ยโค้ชหมีจะตะโกนสั่งลูกทีมตลอดแล้วก็มี inner มากๆก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับก็อยู่ที่ว่าโค้ชหมีจะนำความรู้ความสามารถที่มีมาปรับใช้กับฟุตซอลทีมชาติไทยชุดนี้ยังไงบ้างแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาเพราะทุกคนคุ้นเคยโค้ชหมีเป็นอย่างดีแล้วแล้วก็ล่าสุดนะครับเดี๋ยวฟุตซอลทีมชาติไทยอย่างที่ทราบจะมีโปรแกรมการเตรียมทีมด้วยการลงเล่นฟุตซอล Intercontinental Pre World Cup ที่ทางสมาคมจัดขึ้นมานะครับในระหว่างวันที่ 25-30 กรกฎาคมก็เป็นทัวร์นาเมนต์ pre-season ก่อนที่จะไปลุยฟุตซอลโลกในวันที่ 12 กันยายนถึง 3 ตุลาคมนะล่าสุดเนี่ยสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับได้ทำการประกาศรายชื่อนักฟุตซอลทีมชาติไทยมาร่วมฝึกซ้อม pre-season แล้วก็ลงแข่งขันฟุตซอลอินเตอร์คอนติเนนทัล Pre World Cup เนี่ยก็ชุดใหญ่เลยนะครับนำมาโดยพี่อาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางกองหน้าจากนาโกย่าก็จะกลับมาช่วยทีมชาติไทยได้นะครับในฟุตซอลโลกแล้วก็ pre-season ก่อนฟุตซอลโลกนะขณะที่นักเตะคนอื่นๆเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะมีคทาวุฒิหานคำพาคณิสรผู้พันแล้วก็จะมีอารุธเสนบัตร ตัวรับมีชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างนะครับรณชัยจุงวงสุขส่วนตัวรับริมเส้นมีกฤษดาวงแก้วริมเส้นมีจิรวัฒน์สอนวิเชียรณัฐวุฒิหมัดยลานอภิวัฒน์แจ่มเจริญพรมงคลศรีทรัพย์แสงนะครับแล้วก็สุทธิพรกลัดเจริญวรุษหวังสมาแอลแล้วก็นาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์นะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยโหยแต่ละคนฝีเท้าดีทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะมีเจษฎาชูเดชพิรพัฒน์แก้ววิไลบูมัดอุสมานมูซาแล้วก็สุภวุฒิเถื่อนกลางน่าติดตามจริงๆนะครับก็ผมว่านักฟุตซอลไทยชุดนี้ที่จะเล่นฟุตซอลโลกเนี่ยหลายๆคนเป็นทัวร์นาเมนต์ครั้งสุดท้ายในฟุตซอลโลกของเขาและผมคิดว่าทำเต็มที่และประสบการณ์ในตอนนี้เนี่ยเขาสั่งสมมาเต็มที่ช่วยทีมฟุตซอลทีมชาติไทยให้มีผลงานดีให้ได้ในฟุตซอลโลกนะครับส่วนฟุตซอลรายการ Intercontinental Pre World Cup เนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ก่อนลุยฟุตซอลโลกเนี่ยทีมชาติไทยนะครับอยู่ในกลุ่ม A เจอกับอุซเบย์โคโซโว แล้วก็มีโมซัมบิกนะครับก็ถือว่าเป็นการเตรียมทีมที่ยอดเยี่ยมนะครับส่วนกลุ่ม B จะมีอิหร่านอียิปต์ลิทัวเนียแล้วก็ทาจิกิสถานนะถือว่าเป็นการเตรียมทีมได้น่าสนใจก็หวังว่าฟุตซอลไทยจะไปผงาดฟุตซอลโลกแบบเต็มที่อีกครั้งคือเราดูฟุตซอลไทยลงเล่นเนี่ยมีความสุขมากและรู้เลยว่าเราจะสู้กับทีมระดับโลกได้สนุกและต้องยอมแล้วว่านักฟุตซอลทีมชาติไทยเราเนี่ยสเต็ปเขาคือเบอร์ต้นๆของเอเชียเลยครับสามารถสู้ระดับโลกได้ก็รอดูแล้วกันว่าการเตรียมทีมจะดีแค่ไหนและโค้ชหมีจะยกระดับทีมได้ขึ้นเยอะขนาดไหนนะครับและฟุตซอลโลกจะมีผลงานที่ดีหรือเปล่าก็ติดตามกันครับจากนั้นนะครับมาทิ้งท้ายกันเรื่องราวของราชบุรีมิตรผล FC กันหน่อยอย่างที่ทราบว่าก่อนหน้านี้เขาก็สร้างความฮือฮานะครับด้วยการเซ็นสัญญาดึงโตโน่ภาคินดารานักร้องมาเป็นนักเตะในสังกัดด้วยสัญญา 6 เดือนพร้อมกับส่งชื่อลงเล่นฟุตบอล AFC Champions League แต่ปรากฏว่าในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาเนี่ยโตโน่มีชื่อสำรองเพียงแค่นัดเดียวคือนัดเจอยะโฮในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนอกนั้นไม่มีชื่อเป็นตัวจริงและตัวสำรองเลยนะครับแต่โตโน่ก็อยู่กับทีมราชบุรีมาตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับพอจบทัวร์นาเมนต์เนี่ยแฟนบอลราชบุรีก็สงสัยว่าโตโน่ไปไหนและจะอยู่กับทีมต่อหรือไม่เพราะว่าสัญญาของเขาเนี่ย6 เดือนแต่ในภาพซ้อมในช่วง 2-3 วันก่อนนั้นเนี่ยไม่เห็นโตโน่ แต่ล่าสุดนะครับโตโน่เนี่ยได้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมราชบุรีเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับมีรายงานว่าราชบุรีเนี่ยเตรียมจะส่งชื่อโตโน่ลงเล่นฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนะครับพร้อมกับมีโอกาสลงเล่นมากขึ้นกว่าฟุตบอล AFC Champions League นะครับโดยรายงานเนี่ยเขาออกมาบอกว่า โตโน่เนี่ยพอมาอยู่กับทีมราชบุรีเนี่ยทำให้บรรยากาศในทีมดีขึ้นและด้วยความมุ่งมั่นความพยายามที่โตโน่แสดงเห็นตลอดเนี่ย ทำให้บอร์ดบริหารของราชบุรีเตรียมที่จะส่งชื่อโตโน่ลุยฟุตบอลไทยลีกด้วยและเขาบอกว่าโตโน่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทสุดๆขณะที่ตัวโตโน่เองเนี่ยผมถามพี่เต้มาพี่เต้ก็บอกว่าเขาก็อยากที่จะลงเล่นฟุตบอลอาชีพกับราชบุรีเพราะฉะนั้นเขาจะอยู่ฝึกซ้อมกับทีมในช่วงนี้ทั้ง pre-season แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยไปยาวๆเลยแฟนคลับราชบุรีก็รอดูนะครับว่าโตโน่กับราชบุรีจะมีชื่อลงเล่นฟุตบอลไทยลีกหรือไม่แต่ตอนนี้มีโอกาสมีชื่อสูงเพราะเขายังมีสัญญากับทีมอีก6เดือนด้วยกันนะครับและจะได้ลงเล่นหรือไม่อันนี้น่าติดตามอย่างมากพอมาเป็นฟุตบอลไทยลีกเนี่ยโอกาสลงเล่นของโตโน่น่าจะเยอะขึ้นซึ่งเชื่อว่าแฟนบอลราชบุรีก็อยากเห็นเพราะผมเข้าไปดูในเพจของราชบุรีเนี่ยพอไม่มีภาพโตโน่ซ้อมเนี่ยแฟนบอลราชบุรีก็จะถามถึงตลอดนะครับแต่คราวนี้ก็สบายใจได้โตโน่เนี่ยจะ อยู่ซ้อมกับทีมต่อไป อีกยาวพอสมควรและพร้อมที่จะลงเล่นฟุตบอลไทยลีกด้วยนะครับเขาก็มาซ้อมตลอดนะเป็นเรื่องราวที่ผมนำมาฝากนะครับราชบุรีน่าสนใจนะการที่ได้แดเลมาร่วมทัพเนี่ยก็จะทำให้เกมรุกดูดีขึ้น และแดเลเนี่ยจะมาเสียบแทนโควต้าของจูเนียร์มาปูกูที่ไม่ได้อยู่กับทีมแล้วนะครับก็รอดูว่าแดเลจะมาเพิ่มมิติในแนวรุกให้กับราชบุรีได้ดีขนาดไหนแต่ทีมนี้ก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับแต่ศักยภาพของพวกเขาอาจจะยังไม่เท่าเชียงราย BG แล้วก็การท่าเรือรวมไปถึงเมืองทองบุรีรัมย์แบงคอกต่างๆแต่ผมคิดว่าราชบุรีอาจจะเป็นทีมที่ทำเซอร์ไพรส์ก็เป็นไปได้อันนี้ก็ติดตามแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับจัดเต็มกับเนื้อหาสาระที่ผมนำมาฝากกันและที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยมุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากด้วยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ